สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดต้นไม้นะคะ ต้นไม้นี่ค่ะ ต้นโมกค่ะ ใหญ่เป็นสูงสูงแล้วค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ ก็จะตัดนะคะ ลงมือค่ะ นี่ค่ะ แมวจอมดื้อ ไม่ค่อยจะอยู่บ้านเลย หนีไปเที่ยว เนี่ยค่ะหนีไปเที่ยวตลอดเลย ถึงเวลากินก็จะมาขอกิน จะเลี้ยง เลี้ยงเลี้ยงนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวจะแต่ง อีกนิดนึง มือช่วย เดี๋ยวก็ต้องแต่งอีกนะคะ แต่งแต่ง แต่งกิ่งแต่งใบอีก แล้วก็เกไปทิ้งหลังบ้านนะคะ อ่า คลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปดูเหมียว เหมียวจอมดื้อนะคะ มันกินข้าวอยู่ มันกินข้าวอยู่นั่นค่ะ หนี ไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกค่ะ หนี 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 ถึงเวลาก็มากินค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม อ่า